สวัสดีครับ ผม see me code
วันนี้เนาะเราจะมาทำโจทย์ leetcode นะครับ ข้อที่ หนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง นะครับ Swapping Nodes in a linked list นะครับ โจทย์เนี่ยจะให้ linked list เรามานะครับ สิ่งที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็น head อย่างเดียวเนาะ แล้วก็จะให้ค่า k เรามาด้วยนะครับ เป็นตัวเลขนะครับ integers นะครับ โดยเขาบอกว่าให้เราทำการสลับค่านะฮะ swap ค่า k นะครับ swap ค่า k ที่นับจากหัว แล้วก็ค่า k ที่นับจากท้ายนะฮะ โดยที่เราเจ้าตัว linked list เนี่ยมันจะเป็น base เจ้าตัวค่า k ที่ได้มาเนี่ยมันจะเป็น base one index นะฮะหนึ่ง index นั่นก็คือตัวแรกเนี่ยจะนับเป็นหนึ่งเนาะตัวเพราะฉะนั้นถ้า k เป็นสองมันก็จะอยู่ที่ node นี้นะครับพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นเราก็จะทำการ swap swap มันนะครับที่ index ที่ k อย่างข้อนี้เนี่ย index ที่ k เป็นสองถูกไหมแล้วก็ทำการ swap มันที่ index ที่สองนับจากหัว และ index ที่สองนับจากท้าย นั่นก็คือหมายเลขสี่ตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้น result ออกมาเนี่ยอย่างตัวตัวอย่างก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถูกไหมฮะเอาพูดออกมาก็จะเป็นหนึ่ง สี่ สาม สอง ห้าเพราะสี่กับสองมันสลับที่กันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆเนาะปกติเนี่ยเวลาเราวน loop นะครับวน loop ในตัว linked list เนี่ยเราสามารถที่จะหาได้อยู่แล้วว่าไอตัวตัวที่ k เนี่ยนับจากหัวมันเป็นเท่าไหร่ เราก็วน loop ไปเรื่อยๆถูกไหมวน loop แล้วเราก็เข้าหนึ่งเข้าสองเข้าสามเข้าสี่ไปเรื่อยๆถูกไหมฮะแต่ว่าแล้วตัวสุดท้ายอ่ะตัวที่ตัวค่า k ที่นับจากข้างหลังมันจะมันจะหายังไงเออมันจะหายังไง ถ้าเราคิดแบบง่ายๆนะฮะเราก็แค่โอเคงั้นเราก็วน loop ไปเรื่อยๆเราก็วน loop หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็เราก็ทุกครั้งที่เราวน loop เราก็นับไปด้วยว่ามันมีกี่ตัวถูกไหมเราก็นับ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 พอเรานับเสร็จปุ๊บเอ่อเรารู้ size ของ linked list เราปุ๊บเราก็ลบ k ทิ้งถูกไหมฮะเราก็ลบ k ทิ้งพอเราลบ k ทิ้งเราก็จะรู้แล้วอ๋อโอเค index มันน่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ถูกไหมฮะลบ k ทิ้งเราก็ได้ index นะครับทีนี้เนี่ยถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ผิดหรอกถูกไหมฮะเราเพราะว่าเอ่อหลังจากที่เราได้ค่า k นับจากตัวข้างหลังมาเราก็ต้องวนไปวน loop ซ้ำอีกทีนะฮะถามว่ามันผิดไหมมันไม่ได้ผิดนะมันมันก็เป็นวิธีที่ใช้ได้อยู่นะฮะแต่ว่าตัว time complexity มันจะอยู่ที่ประมาณเอ่อ O สอง n ถูกไหมฮะว่าเราต้องวน loop สองรอบขั้นต่ำนะฮะก็คือวนรอบแรกเพื่อไปหาว่า size มันเท่าไหร่ แล้ววนรอบที่สองเพื่อไปหาว่าไอ้ k ตัวที่นับจากหลังมันอยู่ตรงไหนเป็นตัวอะไรถูกไหมฮะอ่าทีนี้มันมีวิธีที่เราสามารถที่จะวน loop ไปรอบเดียวได้นะฮะให้ตัว time complexity ของมันเหลือแค่ O of n นะครับในขณะที่ space complexity ก็ก็เป็น O หนึ่ง constant นะครับไม่ได้ไม่มี complex เอ่อไม่มี complexity ไม่ไม่มี space เอามาใช้ในในในเคสนี้นะครับ นี่ถามว่าแล้วจะทำยังไงนะฮะเดี๋ยวเรา ไปดูกันนะ เดี๋ยวเรา walk through แล้วก็ไปดูวิธีการทำแบบนั้นกัน
อันนี้เป็นตัวอย่างเราก็จะมี linked list นะฮะจากเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเป็น linked list ของเรานะฮะแล้วก็ตัวข้างบนเนี่ยผมเขียนเป็น index เอาไว้ให้เป็น index ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็สังเกตเนาะเราไม่ได้เขียน index เริ่มต้นที่ศูนย์เราเขียน index เริ่มต้นที่หนึ่งเอ่อเนื่องจากว่าจริงๆแล้วโจทย์เนี่ยกำหนดเอามาเอามาไว้ให้เราด้วยว่าต้องเป็น index เริ่มต้นที่หนึ่งแรกเริ่มเนี่ยเราก็จะทำการเลื่อนตัว index ไปเรื่อยๆนะครับปกติเราเราเวลาเรา iterate ตัว linked list นะฮะวิธีการที่ง่ายๆเราก็ใช้ while loop นะครับในการในการเลื่อนไปแต่ทีนี้เราจะเลื่อนอะไรบ้างนะฮะส่วนเริ่มต้นเนี่ยเราเราให้ตัวเอ่อ head เนี่ย point อยู่ที่ตัวหนึ่งถูกไหมฮะหลังจากนั้นเราก็ให้ตัว k ตัวแรกเนี่ยที่เราจะหาก็ point อยู่ที่ตัวที่หนึ่งเหมือนกันก็คือ point ที่ head ตัว k ที่สองก็ point ที่ head เหมือนกันถูกไหมฮะทีนี้เราจะเลื่อนอะไรบ้างนะสมมุติว่าแรกเริ่มเนี่ยเขาเนี่ยมันเป็นหนึ่งอยู่แล้วเริ่มต้นถูกไหม index เริ่มต้นที่หนึ่งเราก็จะทำการเลื่อนค่าเจ้าตัว เค หนึ่ง ก่อนว่าเราจะเลื่อน เค หนึ่ง นะก็ต่อเมื่อตัวเขาตัวเนี้ยตัวเขาตัวเนี้ยน้อยกว่าค่า k ที่เขาให้มาซึ่งก็คือสองนะฮะเราจะเลื่อนมันเราก็จะทำการเลื่อนเจ้า เค หนึ่ง วึบมาไว้ตรงนี้ในขณะเดียวกันเราก็จะเลื่อนเจ้าตัวเอ่อ head ด้วยนะมาไว้ตรงนี้ถามว่าแล้ว เค สอง เค สอง เราจะเลื่อนไหมเราจะ keep เค สอง เอาไว้ก่อนอันนี้เราเราจำไว้ก่อนเนาะว่าเราจะ keep เจ้าตัว เค สอง ไว้ก่อนเราจะยังไม่เลื่อน เค สอง นะครับมันจะมีจุดที่เราจะต้องเลื่อนมันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีว่าจะเลื่อนมันตอนไหนหลังจากนั้นโอเคอันนี้ผ่านไปแล้ว iteration แรกนะครับ iteration ที่สองอ่าโอเคเราก็ทำการเลื่อนเหมือนเดิมแต่ทีนี้เนี่ยถามว่าเราจะยังเลื่อนเจ้า เค หนึ่ง อยู่ไหมเริ่มต้นเราเลื่อน เค หนึ่ง ก่อนที่เราจะเลื่อนตัว head เนาะเราไม่จำเป็นต้องเลื่อนตัว เค หนึ่ง ละเพราะว่าเขาเนี่ยมันเท่ากับค่า k ที่เขาให้มาแล้วเขาเท่ากับค่า k เพราะฉะนั้น เค หนึ่ง ก็จะอยู่ที่เดิมเฉยๆไม่เราไม่เลื่อนแล้วพอเราไม่เลื่อนอะไรสังเกตจริงก็คือเราก็จะได้ค่า k ที่มันตรงตามนั้นถูกไหมฮะตัวที่สองนับจากอันแรกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะ keep ค่า k ไว้เหมือนเดิมแต่ว่าตัวที่เราจะเลื่อนก็คือเราจะเลื่อนค่า h อย่างเดียวโอเคนี่เขาเราตะกี้ผมลืมอัปเดตเนาะเขาเราตอนนี้เป็นสามแล้วโอเค iteration ถัดมาค่า เค หนึ่ง ไม่เลื่อนเหมือนเดิมนะฮะเราเลื่อน h แล้วค่า เค สอง ล่ะนะฮะค่า เค สอง เนี่ยเราจะเลื่อนมันเราจะเลื่อนมันเอาไว้ตรงนี้จริงๆก็คือค่า เค สอง เนี่ยอันนี้สำหรับ เค หนึ่ง เนาะโอเคค่า เค สอง เนี่ยเราจะเลื่อนมันก็ต่อเมื่อตัวเขาเนี่ยนะครับมากกว่า k ถ้าเขามากกว่า k เราจะเลื่อนมันถ้ามันเท่ากับเราก็ยังไม่เลื่อนนะ เค สอง ก็ยังอยู่ที่เดิมพอมันมากกว่า k เราก็จะเลื่อนมันโอเคพอหลังจากที่เราเลื่อนมันเสร็จปุ๊บเราก็เลื่อน h ตามปุ๊บโอเค iteration ถัดไปอ่าเหมือนเดิมนะครับเราก็ทำการเลื่อนเจ้า เค สอง เพราะว่า เค สอง มันมากกว่าเอ่อค่า k มันค่าเขามันมากกว่า k ถูกไหมเราก็ทำการเลื่อนเจ้า เค สอง หลังจากนั้นเราก็เลื่อนเจ้าตัวอะไรฮะเลื่อน h iteration ถัดไป head ของเรามันยังไม่ null เนาะเราก็ทำการเลื่อนต่อเพราะฉะนั้นเราก็จะทำการเลื่อนเจ้า เค สอง แล้วเราก็ค่อยเลื่อน h ถูกไหมฮะจังหวะนี้ตัว h มันก็จะเป็น null แล้วเนาะจริงๆแล้วก็คือตัวนี้มันยัง point อยู่นั่นแหละแต่ว่ามันเป็น pointer ไป point ที่ null เค สอง ก็จะมาอยู่ที่ index ตรงนี้พอดีนะ พอเจ้าตัว h เนี่ยมันมันทะลุออกไปนะฮะมันทะลุ linked list ไปมันกลายเป็น null ไปแล้วถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะ break while loop นะฮะสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เค หนึ่ง เนี่ยก็ point ตรง เค สอง ก็ point ตรงเหมือนกัน อ่าพอเราได้สองค่านะปุ๊บสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราสามารถทำได้คือ เราก็เอา value ของทั้งสองค่าเนี่ยมาสลับที่กัน ถูกไหมฮะแล้วก็แค่ เอ่อ temp ค่าไว้แล้วก็มาสลับตัว value กัน อันนี้เราก็จะได้คำตอบมาเป็น หลังจากที่เราสลับกันแล้วเนาะมันก็จะเป็นหนึ่งกับ หนึ่งแล้วก็มาที่สี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะสองก็จะอยู่ตรงนี้ ก็ทำการสลับ value กันเรียบร้อย หลักการก็จะประมาณนี้นะฮะ key หลักสำคัญก็คือว่า เราจะเลื่อน เค สอง เมื่อไหร่ และเราจะเลื่อน เค หนึ่ง เมื่อไหร่ ส่วนอีก key หนึ่งก็คือ index เนี่ยมันเริ่มที่เลขหนึ่งประมาณนี้เดี๋ยวน่าจะพอเข้าใจแล้ว แล้วเราลองมาลุยตัวโค้ดกันเลย
เหมือนเดิมเนาะทุกครั้งนะครับ ที่เราทำโจทย์ลักษณะนี้เราก็ต้อง define ตัว base case เสมอนะครับ ถ้า head ที่เขาให้มาเนี่ยเป็น null หรือว่าเจ้า head ที่เขาให้มาเนี่ย next มันเป็น null พูดง่ายๆคือให้มาเป็นแค่โหนดเดียวนะครับ หรือเป็น null เลยนั้นมันก็มันก็เราก็ไม่ต้องหาอะไรถูกไหมเราก็ return head ออกไปได้เลยเนาะต่อให้ค่า k เป็นอะไรมามันก็มันหาไม่ได้อยู่แล้ว เรา swap อะไรไม่ได้อยู่แล้วเนาะโอเค หลังจากนั้นนะฮะผมก็จะกำหนดตัวค่าเขาหรือจริงๆ เราเรียกว่า index ก็ได้นะ index เท่ากับหนึ่งเพราะว่า base index มันเป็นหนึ่งอยู่แล้วเนาะตามโจทย์ที่เขาให้มานะครับ แล้วก็ผมเนี่ยอยากจะเก็บตัว head เอาไว้นะครับ ไม่อยากจะไป mess up ตัว pointer head มันเพราะสุดท้ายเดี๋ยวเราจะต้อง return ตัว head ออกไปอยู่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำคือ ผมก็จะสร้างตัว h เอาไว้หนึ่งตัวเนาะเป็น link head ตัวนี้ แล้วก็แน่นอนเราก็จะหา k ถูกไหมฮะเราก็จะหาตัว k ตัวที่หนึ่งนะครับ ก็เท่ากับเอ่อเท่ากับ head เหมือนเดิม แล้วก็ k ตัวที่สองเนาะก็จะเท่ากับ head เหมือนเดิม หลังจากนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราก็จะ while loop ถูกไหมฮะ while loop ปกติก็ถ้า h ไม่เท่ากับ null นะเราก็จะ while loop ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ใส่ condition check เหมือนเดิม จากที่ได้อธิบายไปเมื่อก่อนหน้านี้เนาะถ้าเกิดว่าเจ้าเอ่อ index ของเราเนี่ยหรือ counter ของเราตัวนี้นะครับ มันเอ่อน้อยกว่านะครับค่า k ขึ้นมานะครับถ้าถ้ามันน้อยกว่าค่า k นะครับ สิ่งที่เราทำก็คือเราก็จะเลื่อนเจ้าตัว เค หนึ่ง ด้วยถูกไหมมันก็จะเป็น เค หนึ่ง เท่ากับ เค หนึ่ง next นะครับ ขณะเดียวกันถ้าเจ้า index ตัวนี้มันดันมากกว่า k ขึ้นมานะครับ เราก็ให้เป็น เค สอง เนาะโอเค มากกว่า next นะครับ หลังจากนั้นเราก็อย่าลืมนะครับ อัปเดตเจ้าตัว h ของเราด้วย มันก็จะเป็น h เท่ากับ h dot next เนาะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คืออย่าลืม increase เจ้าตัว index นะ มันก็จะเป็น index บวกบวก เนาะ เพิ่มต้นเพิ่ม index เข้าไปนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำการ swap ค่ามันก็อย่าลืมนะครับ เราก็ทำการเช็คมันก่อนว่ามันไม่ใช่ null เนาะถ้ามันไม่ใช่ null เราก็จะทำการ swap ค่ามันนะครับ เค หนึ่ง กับ เค สอง เนาะ ไม่เท่ากับ null ก็จะทำการ swap ค่า ผมก็จะทำการ temp นะ temp เค หนึ่ง dot val เอาไว้นะครับ แล้วก็บอกว่า เค สอง dot val ก็จะเท่ากับ temp เนาะ โทษที เค หนึ่ง dot val ก็จะเท่ากับ เค สอง dot val นะครับ แล้วก็ เค สอง dot val ก็จะไปเท่ากับ temp ตรงนี้เนาะ โอเค หลังจากนั้นสิ่งที่เราจะ return ตามโจทย์ก็คือเขาบอกให้เรา return head ใช่ไหมฮะเราก็สามารถที่จะ return เจ้า head ออกไปได้เลย เนาะ โอเคคร่าวๆประมาณประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราลองดู run ดูว่ามันได้ result มาเป็นยังไง อ่าโอเคครับ ก็เคสหนึ่งเคสสองถูกต้องเนาะลอง submit ดู ถือว่า performance ก็ถือว่าโอเค ไม่ไม่แย่มาก ส่วน memory ก็จริงๆ จริงๆ เราไม่ได้ใช้ memory อะไรเลยเนาะก็มันไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงไปอยู่ปลายๆ แต่ว่าถือว่าก็ใช้ได้อยู่ solution นี้นะฮะ ก็หวังว่าจะพอเข้าใจนะวิธีการทำกัน แล้วก็เดี๋ยวยังไง ลองทำกันดูนะครับ แล้วก็ถ้าติดอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้ หรือมีวิธีหรือ solution ที่ ดีกว่านะฮะ ก็อย่าลืม ลองคอมเมนต์บอกกันด้วยเนาะช่วยกันแชร์นะครับ วันนี้ก็เท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ